ลือลั่นสนั่นแดนใต้ ดังสถานฟ้าจากลานสกาสู่เมืองคอนแรงร้อนทะลุองศาอหังการมวยไทยเมื่อพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชประธานกิตติมศักดิ์พันตำรวจเอกประภาสศรีสังจรผู้กำกับสภ.ลานสกาประธานจัดการแข่งขันพร้อมด้วยโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ป๋าชุนเกียรติเพชรดรกนกเกชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชพันตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อรองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชพันตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชนายกเออภินันท์ชาวลิตนายกอบตท่าสลาอัยการนนทวัฒน์เกลี้ยงเกลาอัยการสัญญากิ่งรัฐพันตำรวจเอกโชคดีศรีเมืองผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเดียเกียรติเพชรเปิ้ลนครพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นายสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมผนึกพลังสร้างสรรค์มหึมันมวยไทยสู่สุขีแห่งความยิ่งใหญ่ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยิ่งใหญ่มโหระทึกศึกรวมพลคนลานสกาบวกนอรปทห้าสิบระเบิดศึกกึกก้องวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ณสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมนครศรีธรรมราชสู่ขีดสุดแห่งความร้อนแรงกับ สิบสาม คู่นักสู้พิมพ์นิยมนักชกฟอร์มสดมาบดขยี้ทุบทับจับหักปักหลักแทงด้วยพิษร้ายมวยไทยเก่งเล็กเก่งใหญ่เจอกันตะบันยับยับ คู่แรกดูพรอดัมสภูมิพัฒน์ฟาดฟัดกับซุปเปอร์แมนสดเป็นหลายิมสุดโหสุดมันเมื่อชันเสานครศรีขยี้มงคลเพชรสิทธิ์ครูโน ทัพพิมพ์สยามช้างนครศรีพิฆาตเพชรราชภัฏอดนทชัย สุดสะใจกับคู่ป้องกันแชมป์ชมรมมวยไทยนครศรีธรรมราชรุ่นหนึ่งร้อยปอนด์ณรงค์เล็กสิทธิ์ลมใต้เดินใส่ทวีชัยศูนย์กีฬาทุ่งใหญ่ สุดพยองกับคู่ป้องกันแชมป์สนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ดูสิวนาถนายกเอท่าสลาท้าตีกับคอมแฝกกีดไพศล โดนัทโคโลราโดสปอร์ตเดินหน้าล่าเพชรก้องฟ้าพิทักษ์ทางหลวง ลุ้นเลยเชียร์คู่ชิงแชมป์สนามมวยภูมิพัฒน์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์พรแสนชัยสภูมิพัฒน์เดินเข็นเป็นต่อโรงเรียนกีฬาตรังใครจะพังใครจะโดนชูมืออือหือมันร้อย สุดตื่นเต้นกับคู่ป้องกันแชมป์ชมรมมวยไทยนครศรีธรรมราชรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์โหดระห่ำเมื่อเสือดำเซียนบูท่าสลาทิ่มทองเพชรผ่องใสเสานครศรี แสบสะบั้นเมื่อยอดกันช้างนครศรีบุกราวีเพชรเมืองทองสิงห์สอนรามดูพรนำโชคสอภูมิพัฒน์แตกหักกับนพเดชเทศบาลท่าพระจะ ยอดโอทีเกียรติเทวฤทธิ์ฟิตกับณรงค์ฤทธิ์อนนทชัยพระแสงเล็กสอโชคมีชัยวัดใจกับแดนกันหลงสอเดชพันธ์ตะบี้ตะบันกันเป็นคู่คำร้อยถึงใจเมื่อศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด่นที่คาดเพชรนาเคียนนายกเอท่าสลาท้าถล่มกันเป็นคู่รองสุดระอุสุดเร็วสุดแรงร้อนเมื่อพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ปะทุอัดกับเดโชปอบริรักษ์จัดหนักเป็นคู่เอกเอกอุทะลุองศาแตก มากันครบพบกันแน่นอนแล้วสิบสามคู่คนเหล็กสิบสามคู่นักปูมหาบลัยสำแดงพิษสงมวยไทยใส่กันแบบไร้ปราณีศึกครั้งนี้ตัดสินโดยกรรมการชุดดรยงศักดิ์ณสงขลารับหน้าที่ประกบคู่ดูแลรายการโดยเสานครศรีศึกมวยไทยวาระนี้จึงยอดเยี่ยมไร้เทียมทาน ศึกรวมพลคนลาสกาบวกนอรปทห้าสิบหารายได้ปรับปรุงสถานีตำรวจภูธรลานสกาสมทบทุนเป็นสวัสดิการรุ่นนอรปทห้าสิบต้องไม่พลาดและพลาดไม่ได้วันจันทร์ที่แปดพฤษภาคมนี้ถนนมวยไทยทุกสายมุ่งสู่สนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมนครศรีธรรมราชเริ่มประกาศศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักศึกรวมพลคนลาสกาบวกนอรปทห้าสิบสุดฤทธิ์สุดพิษสุดเดช